สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็พามาชมรถที่มาลงเพิ่มนะคะ วันนี้มีมา1คันค่ะ ก็คือคันนี้เลย มาพร้อมอะไหล่แต่งนะคะ ก็เลยได้มาแค่คันเดียวเนาะ ปกติเราจะเทิร์นมา2คันเนาะ แต่ว่าวันนี้มีของมาด้วยนะคะ ก็เลยได้มาแค่คันเดียว ในช่างก็กำลังลงเสร็จพอดีเลย กับบรรยากาศนะคะต้อนรับลมหนาวเนาะช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ อู่ของเราเปิดทุกวันค่ะ เปิดตลอดเลย สำหรับ FC ที่สนใจหรือว่าแบบมองหารถ6ล้อดัมไปไว้ใช้งานอยู่นะคะ แวะมาชมมาดูคันจริงได้เลยนะคะ อย่างคันนี้เนาะก็เพิ่งมาลงสดๆร้อนๆเลยแม่ค้ามารีวิวเนาะให้ FC ได้ชมกันเลยนะคะเผื่อท่านใดที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่นะคะคันนี้เป็นฮีโน่เมก้านะคะ เครื่องยนต์ JO5D ก็เป็นอีกรุ่นนะคะที่ขายดีไม่แพ้ JO7E เลยนะคะ แถมราคาน่ารักน่าแบบ จับจองมากๆเลยนะคะ ในราคา 700,000 ต้นๆนะคะสำหรับรถ6ล้อดำทั่วไปเนาะสเปคอู่นะคะ ท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วเนาะอยากโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมหรือแจ้งสเปคกับทางอู่นะคะ ก็ โทรเข้ามาได้เลย 086-329-7855 อีกหนึ่งเบอร์ 098-162-8084 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกสายนะคะ จัดไฟแนนซ์จะซื้อผ่านธกส.หรือจะตัดสดก็ได้นะคะ นี่สภาพที่มาลงเนาะให้ FC ได้ชมเลยนะคะ ดูคราบน้ำมันได้เลย นี่ก็คือเปื้อนมาแบบนี้เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างนะคะ นี่ยังไม่ได้ล้างก็จะประมาณนี้นะคะ เดิมๆมาเลยนะคะ ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ นี่ดูได้นะคะ แบบนี้เลยเนาะ แต่ว่ารถสวยนะคะ เหมือนที่แม่ค้าบอกนะคะ ดูแค่แบบผ่านสายตาก็รู้แล้วนะคะ ว่ารถสวยความสดเนาะมัน โดนใจนะคะ นี่ แหนบเราเสริมเพิ่มให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะยางเปลี่ยนให้ใหม่เนาะทั้ง6เส้น นี่ค่ะ สภาพของตัวคัสซี นี่ หมุดแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะ ใหม่นี่ดูสภาพได้นะคะ นี่ถ้าล้างแล้วจะขนาดไหนนะคะ บอกได้เลยว่าใหม่กิ๊กแน่นอนค่ะ คันนี้มาเป็นเกียร์รอบช้าเลย นี่ ยังไม่ได้ล้างนะคะ นี่ลูกค้าก็เห็นมันจะเปื้อนคราบน้ำมันเนาะแต่ว่าโดยดูโดยรวมนะคะ สภาพของตัวเครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มนะคะ นี่ หลังหัวเก๋ง ก็ไม่มีผุนะคะ ถังลมมิเนียม ระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ ชุดแต่งไม่มีมาเดิมๆมาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอยากแปลงหน้าเนาะสั่งได้หรือเป็นหน้าเดิมนะคะ แต่เราก็จะมีแก้มมีช่องลมหน้ากระจังมีกันชนมือโหนหน้านะคะ ปังตอมือจับเปิดมีให้อยู่แล้วนะคะสำหรับ ชุดแต่งนะคะ สเปคอู่ทั่วไปเนาะมีให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าอยากแปลงหน้าก็สั่งได้เลย ยินดีจัดให้นะคะ ตามสั่งเนาะช่วงนี้ก็กำลังฮิตเลยสำหรับแปลงหน้านะคะ เดี๋ยวมาชมภายใน อันนี้เลยค่ะ คอนโซลสวยๆมาแบบนี้เลย ย้อนแสงนิดนึง ชุดเบาะนะคะ นี่ ปกตินะคะ ทุกคันเนาะเราก็จะรื้อออกมาซักทำความสะอาดนะคะ เก็บรายละเอียดให้แบบทุกจุดอยู่แล้วนะคะสำหรับ FC ที่แบบอาจจะเห็นแบบคราบเปื้อนนี่ประมาณนี้นะคะ นี่ออกเหลืองๆมาเนาะ ก็รับชมคลิปที่แม่ค้าส่งรถให้ลูกค้าได้เลยนะคะ ความแตกต่างก็คือรถที่เราส่งมอบเนาะมันจะขาวแบบใสนะคะ เพราะว่าเรามีน้ำยาขจัดคราบ ไม่ว่าจะเป็นตัวพื้นเนี่ยนะคะ นี่ตัวพรมนี่เราก็จะรื้อออกมาซักทำความสะอาดให้ใหม่คอนโซลพวกเก๊ะทุกอย่างนะคะ ลูกค้าออกมาแบบทำความสะอาดนะคะ เราก็จะล้างเนาะมีน้ำยาของเรานะคะ ดูแลให้ทุกจุดเลย เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะคะ นี่ ดูได้เนาะเครื่องเล่น MP3 เราก็จะติด ให้นะคะ ทุกคัน สภาพโดยรวมที่มาก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลย นี่ ก็เป็นปกตินะคะ ลูกค้าต้องเข้าใจเนาะว่าเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแล้วก็มาใหม่บ้านเราเนาะมันอาจจะมีแบบ รอยนะคะ เล็กน้อยเนาะก็เป็นปกตินะคะ นี่เบาะเราก็หุ้มให้ใหม่อยู่แล้วนะคะ นอกจากว่าลูกค้าบางท่านนะคะ บางรายอยากได้เป็นเบาะเดิมเนาะก็แจ้งได้นะคะ อย่างคันนี้นี่เบาะฝั่งคนนั่งนะคะ ส่วนมากฝั่งคนนั่งจะแบบสภาพจะสวยมาแทบจะทุกคันเลย แต่เบาะฝั่งคนขับก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปดูเนาะ มันก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรอะคะตำหนิเนาะตรงช่วงเวลาแบบก็เหมือนรถที่เราใช้ทั่วไปอย่างรถกระบะรถเก๋งเรานะคะ เราขึ้นเราลงเนาะมันก็จะเนี่ยค่ะ ตรงนี้มันก็จะแตกนะคะ หรือ มันจะย้วยฟองน้ำมันก็จะย้วยนะคะ อันนี้เราก็เสริมให้ไปนะคะ เสริมฟองน้ำแล้วก็หุ้มเบาะให้ใหม่ตามที่ลูกค้าเลือกนะคะ อยากได้เป็น VIP สีอะไรเนาะหรือลูกค้าอยากจัดเป็น VIP ภายในทั้งคันเลยก็ได้แจ้งทางอู่ได้เลยนะคะ ยินดีจัดให้ตามที่ลูกค้าสนใจแล้วก็ต้องการพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางอู่เราได้นะคะ ยินดีมากๆเลย ราคาน่ารักสุดๆเนาะ 700,000 ต้นๆนะคะ บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดเนาะเรามีรถเข้ามาเรื่อยๆนะคะสำหรับ FC ที่แบบอยากสั่งจองเป็นหัวลากคัสซีอยากได้สเปคตามสั่งนะคะก็ แวะมาชมได้เลยเสาร์อาทิตย์เปิดตลอดนะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์ วันหยุดนักขัตฤกษ์เราก็ไม่ได้หยุดไม่ได้ปิดนะคะ เปิดตลอดเลยมาชมได้นะคะหรือลูกค้าที่แบบ อยากสอบถามเพิ่มเติมก่อนนะคะก็โทรมาได้เลยยินดีมากๆนะคะพิกัดอู่ของเราอยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ Facebook ทางอู่นะคะดาบเจมอู่หลานกำนันสุดเนาะ ก็สามารถติดต่อได้หลายช่องทางนะคะ หรือลูกค้าที่อยากแอดไลน์สะดวก ในการ คุยทางไลน์มากกว่านะคะอย่างลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศเนาะก็แอดไลน์ตามเบอร์โทรที่แม่ค้าแจ้งไปได้เลย 086-3297855 เนาะหรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะแอดไปใน ID ไลน์ได้เลย 065-7189839 นะคะนี่เบอร์โทรนี้ค่ะตามเสื้อของช่างที่ใส่เลยแม่ค้าจะโฟกัสให้ชม อีกรอบนะคะนี่ดูได้เลยตามนี้นะคะเผื่อลูกค้าที่แบบแม่ค้าพูดเร็วเกินเนาะจดไม่ทันนี่ค่ะ ดูได้เลยเนาะ เดี๋ยวมาชมเครื่องยนต์นะคะก่อนสตาร์ทเนาะช่างก็จะเช็คก่อนนะคะอันดับแรกเลยน้ำ มีไหมนะคะอย่างคันนี้ไม่มีน้ำมันมาเนาะก็จะห้อยกระติกนะคะส่วนมาก เดี๋ยวนี้เซียงกงเขาจะ ไม่เติมทั้งน้ำมันให้นะคะเราก็จะต้องมาห้อยแบบนี้เอาก่อนเนาะ เพื่อที่จะขยับนะคะเดี๋ยวช่างแยกน้ำมันก่อน เดี๋ยวให้ FC ได้ฟังเสียงเครื่องไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวมาชมตัวนี้ก่อนนะคะนี่ใต้หัวเก๋งเนาะ ย้อนแสงนิดนึงเนี่ยค่ะไม่มีผุเลยดูสภาพที่มานะคะอันนี้ขนาดยังไม่ได้ล้างนะคะ บอกได้คำเดียวว่าขนาดยังไม่ได้ล้าง นี่ให้ FC ได้ชม แบบสภาพเดิมๆที่มาเลยก็คือเรียวๆเลยนะคะ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้เนาะก่อนออกทุกคันนะคะเราก็จะรีแมปกล่องให้พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ราคาคุ้มแล้วก็น่ารักมากๆทะเบียนเล่มพร้อมเรียบร้อยการดูแลหลังการขายอู่ของเราเนาะรับประกันเครื่องเกียร์3 เดือนนะคะนับจากระยะเวลาที่ลูกค้าใช้งานเรื่องทะเบียน 1,000,000%นะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโอนลูกค้ารับรถไปนะคะไปโอนรถไม่ได้เนาะเราซื้อรถกลับคืนอันนี้เราดูแลรับประกันให้เลยบอกได้คำเดียวนะคะลูกค้าซื้อรถกับอู่ของเรานะคะกินอิ่มนอนหลับดูแลชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นหลังการขายของเราชัดเจนนะคะอันนี้แม่ค้าแจ้งได้เลยเนาะ นี่ค่ะสำหรับโฉมหน้าเครื่องยนต์ นี่สภาพที่มาสวยมากๆนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ นี่ถ้าล้างไปจะขนาดไหนนะคะ บอกได้เลยว่าใหม่กิ๊กทุกคันที่เรานำเข้ามาเนาะ คัดสรรมาให้ FC ได้ชมกันแบบ สวยๆเลยนะคะ ได้รถสวยดีมีคุณภาพไปไว้ใช้งานนะคะ แถมการดูแลหลังการขายของเราก็ชัดเจน แล้วก็เรื่องทะเบียนเล่มของเราก็1,000,000%นะคะ รับประกันให้เนาะบอกได้คำเดียวนะคะว่าสุดจัดแน่นอนค่ะ ห้ามพลาดนะคะ ท่านใดที่สะดวกเนาะอยากมาชมตัวจริง มาได้เลยมาลองขับนะคะ ได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าอยากสั่งเป็นดั้มเกษตรนะคะ หรือจะเป็นกระบะพื้นเรียบรถล่องเนาะก็ยินดีนะคะ หรือจะเป็นรถโม้ปูนของเราก็ทำนะคะ จัดให้ทุกสเปคตามที่ลูกค้าต้องการเลย หรือจะติดเครนนะคะ ตอนนี้ที่อู่ของเราก็มีเครนนะคะ บอกได้เลยว่ามาที่เดียวครบ จบในทุกสเปคนะคะ ตามความต้องการตามสเปคที่ลูกค้าใช้งานเลยอู่ของเรานะคะ มีทุกแผนกเลยย่นช่วงล้อขึ้นกระบะดำทำสีทุกอย่างนะคะ ครบจบในที่เดียว เพราะฉะนั้นแล้วงานของเรานะคะ ทุกขั้นตอนรับประกันงานให้เลยคุณภาพมาตรฐานแน่นอนนะคะ ความสวยความสดของคัสซีก็ยันปลายเลยนี่ค่ะก็จะเป็นคัสซีเรียวปลายไม่มีผลในการใช้งานลูกค้าใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีผลนะคะ นี่ แม่ค้าพาชมทุกซอกทุกมุมเลย ไม่มีกั๊กนะคะ นี่สวยบอกว่าสวยนะคะ มีตำหนิบอกว่ามีตำหนิเนาะอันนี้คือสวยสดนะคะ นี่บอกได้คำเดียว เราคัดสรรมาให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะคะ นี่ไม่ต้องกลัวว่า รถจะไม่สวยนะคะ นี่อันนี้ก็คือยังไม่ได้ล้างนะคะ บอกได้คำเดียวว่ายังไม่ได้ล้างดูสภาพได้นะคะ เราล้างให้ทุกคันอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นก่อนย่นช่วงล้อหรือบางคันนะคะย่นช่วงล้อเสร็จเราก็มาล้างก่อนที่จะมาขึ้นกระบะนะคะ แต่ปกติ ช่างสีเนาะก่อนที่เขาจะทำสีนะคะ เขาจะล้างอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าเราล้างมาแล้วก็จริง แต่ช่างสีต้องล้างนะคะ ล้างช่วงล่างก่อนที่จะพ่นสีดำอีกนะคะ อู่ของเรามาตรฐานนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ